สองคันรถสิบล้อนะครับ ดันทีเดียวครับโอ้โห เกียร์เราถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เกียร์เรา พัฒนามาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ D แปดรุ่นปู่นะครับ ก็ เราปลุกคืนชีพมาได้สำเร็จแล้วนะครับ หลายปีครับกว่าจะสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ ผมสวรรค์ RC นะครับ วันนี้นะครับเราจะเอาหัวลากวอลโว่นะครับ วันนี้เราไปเจอ D แปด ในป่าไว้คันนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเทรลเลอร์นี้ไปกระทุกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า D แปด นั้นใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ ไปกันครับ เอาละครับ เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู D แปด กันครับ นี่นะครับ D แปด ที่เราเจอไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันก่อนครับ นะครับ เครื่องก็ยังใช้งานได้นะครับ น่าจะใช้งานได้ครับ สภาพยังดีอยู่ครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ มีความเก่านะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ก็ยัง มีสลิงยังใช้งานได้อยู่ครับ นี่วันนี้เราจะคืนชีพให้กับ D แปด นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาละครับ เครื่องเราติดแล้วนะครับ เอาละครับเรายังใช้งานได้ครับหางใช้งานได้ครับ ลองบิดตัวครับ ลองบิดตัวนะครับ บิดตัวหน่อยบิดตัวหน่อย เอาละครับไฟก็ติดนะครับ ไฟหน้านะครับ ต้องขยับหน่อยครับ อ่าก็ติดอยู่นะครับ <laughs> ยังดับดับติดติดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราวิ่งออกมาครับ ออกมาได้ไหมครับค่อยๆออกมาครับ โอ้ยยังเก่าครับ อ่า หญ้าติดครับหญ้าติดครับ เอาละครับ เก่าจัดครับ วิ่งออกมาครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเทรลเลอร์ครับ เอาละครับ เทรลเลอร์มารอแล้วครับ โอ้ยังวิ่งได้อยู่ครับ โอ้โหยังเก่าครับ โอ้ครับหญ้าติดไปเลยครับ ค่อยๆขึ้นครับ ตั้งลำให้ตรงเลยครับ ระวังครับ โอ้โหดูสิบล้อครับความหนักครับ โอ้โห ครับค่อยๆขึ้นครับเอาขึ้นไปขึ้นไป เอาแล้วครับขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับเดี๋ยวเอา พับหางขึ้นครับ เอาละครับสตาร์ทเครื่องนะครับ หาขึ้นสตาร์ทเครื่องไปครับ เก็บครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเอาลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ D แปด กันนะครับว่ารุ่นปูนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเอารถลงแป๊บนะครับ อ๋อค่อยๆลงครับ เอาละครับลงมาแล้วครับ ลองบิดตัวดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ยังทำงานได้ดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราทดสอบดันกองนะครับเดี๋ยวเรารถสิบล้อมาแป๊บนะครับ มาแล้วครับรถดำเราครับ นี่ครับ อ๋อเราทดสอบ ดันนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวถอยหลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวลองทดสอบกำลังรถ D แปด ดูครับ อีกหน่อยอีกหน่อยพอพอพอดำเลยดำเลย ไปแล้วครับเดี๋ยวลองมาลองดันดูครับ โอ้โหดูครับ สิบล้อคันเดียวนะครับแต่ว่า D แปด ดูครับขันเบิ่มเลยครับ นี่ครับ เต็มกระบะนะครับเดี๋ยวเราลองดันดูครับครับหมายเที่ยวแล้วครับเที่ยวเดียวไม่พอดันครับโอ้โหรถ D แปด ใหญ่มากครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบอีกเที่ยวนะครับ โอ้หนักครับ อ้าวถอยหลังมาเลยถอยหลังมาถอยหลังมา อ่าดัมต่อกันแล้วนะครับดัมต่อกันนะครับ เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนโอ้โห เดินหน้าอีกหน่อยครับอ้าวดัมเลยครับดัมเลย โอ้โหดำก็เบาๆเลยครับ เอาละครับสองกอง <laughs> ก็ยังน้อยอยู่ครับเอาละครับแต่ว่าเราทดสอบดันนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่อง D แปดแป๊บนะครับเอาละครับลองทดสอบดันดูครับ เอาเลย โอ้โห นี่ครับ สองคันรถสิบล้อนะครับดันทีเดียวครับโอ้โห เกียร์เราถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เกียร์เรา พัฒนามาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ D แปดรุ่นปู่นะครับก็ เราปลุกคืนชีพมาได้สำเร็จแล้วนะครับ หลายปีครับกว่าจะสำเร็จนะครับ อ่าครับดันให้ดูครับ โอ้ยดันแบบนิ่มๆมากครับ อ่าครับ อ๋อนี่ครับ ดูการบิดตัวนะครับ โอ้บิดตัวดีมากครับ นี่ครับ โอ้บิดตัวครับ โอ้ครับแท็กหกกันโป๊ะๆนะครับ อ่าครับดูดันครับ อ่าครับ แรงดันมากครับ อ่า นี่ครับดันแบบธรรมดานิ่มๆครับ อ่าดูดีครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> แท็กหลุดครับ ความแรงของเกียร์นะครับก็ประสบความสำเร็จครับ เกียร์เราแข็งแรงมากครับแต่ว่าแท็กนะครับก็รถเก่านะครับเดี๋ยวเราใส่แท็กแล้วลองมาดันใหม่ครับ เมื่อกี้นะครับแท็กหลุดนะครับเราก็ใส่แท็กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการดูหม้อน้ำด้วยนะครับว่ารั่วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดตะแกรงก่อนครับ นี่ครับ ดูสิครับรั่วไหม อ๋อก็ไม่รั่วนะครับ เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ แผงใส่นะครับ พอเช็คได้ครับ อ่าแล้วครับเดี๋ยวเราไปดันต่อกันนะครับเอาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดันต่อกันครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองดันใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยดันครับ ลองดันกำลังนะครับ เกียร์สโลว์ครับ โอ้โห ดันอย่างเต็มผานครับดูครับ ไปนิ่มๆมากครับดูครับ โอ้โหครับดูกำลังนะครับ นี่ครับเราวิ่งแบบสโลว์นะครับ อ่าเร็วได้ครับ เราดูดันเต็มผานนะครับ นี่ครับ ดันเต็มผานครับ นี่ครับนิ่มๆครับ โอ้ D8 เรากำลังดีมากครับ เดี๋ยวเราจะไปถางป่าได้สบายครับตอนนี้ครับ คลิปต่อๆไปนะครับ D8 เราคันใหญ่มากครับ นี่ครับดูครับดูดันครับ สบายครับ ดูครับวิ่งเร็วได้ครับดูครับดูแท็กครับดูครับ ดูการให้ตัวครับเดี๋ยวเราดูบิดตัวการบิดตัวนะครับ นี่ครับโอ้โหไงครับ นี่ครับบิดตัวครับ โอ้โหรอบเร็วมากครับดูครับดูครับโอ้โห กำลังไม่ต้องพูดถึงครับ เราก็ประสบความสำเร็จนะครับบ้านเกียร์นะครับ ถือว่าเราประสบความสำเร็จครับเกียร์ครับ โอ้โหดันดีมากครับ นะครับ วันนี้นะครับเราก็ ทำทดสอบไปก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะระบบเกียร์เราทำใหม่นะครับ เราโมขึ้นมาใหม่นะครับก็ทำให้ดันได้ดีขึ้นแล้วก็กำลังดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเครื่องด้านหลังกันครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องอยู่ด้านนี้ครับ นี่นะครับช่องถ่ายน้ำมันเครื่องของเรานะครับ นี่ครับเราเมื่อกี้เราลองดันนะครับเราไม่ได้ทดเราไม่ได้เช็คนะครับ เดี๋ยวผมไขเกลียวออกแป๊บนะครับ นี่ครับโอ้ยหลุดหล่นครับนี่ครับ ช่องนี้เห็นไหมครับ นี่ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองถางป่ากันอีกทีนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ